สบายดีทุกคนเดอ้อมื่อนี้ขอสิาพามาเบ่งวิธีเห็ดแหนมเขากินเองง่ายๆสูตรสไตล์อคั่วขอยเองนี่แหละนี่ก็คือนามกะทิที่ขอยสิมาใส่นำก,นกันกับเครื่องผสมหรือว่าเครื่องปรุงเดอ้อหลังจากนั้นก็จะมาเตรียมขอาจะเอาที่ขอยหงสุกแล้วเนาะขาเจาขอยจ,จะใส่ประมาณสองถ้วยตักกินและก็มี จะมีพงรุดดีน้ำตาลและก็ซอสหอยขอจะใส่ยางระบวงกาเฟเดีอนี่ก็คือพริกแกงที่ขอยใส่ลงไปเพื่อให้มันเป็นสีสันแล้วก็ออกรสชาติสีเพ็ิดๆพในจักหน่อยนี่ก็คือน้ำกะทิะอะไรเนาะผู้ได้มักก็ใส่คิดรับของข่อยขอจะใส่กะทิด้อพี่น้องแล้วก็ไข่น่วยนึง แล้ว,ลก,วลก,ก็จะใส่แป้งถอดกบถ้าผู้ใดบ่มีแป้งทอดกบก็จะใส่แป้งสิงคโปร์หรือว่าแปง้งมันสำปังก็ไดฮะนะแล้วแต่ผู้ใดหรือว่ามีแบบใดก็ใส่แบบนั้นฮนะเนี่ยแลก็จะใส่สีนมูบดลงไปใส่ลงไปนี่แหละพี่นนอก็บ่ามีย่งยย่งยากล่วงลายดอกสูตรของข่อยเห็ดก็ได้เห็ดกินเองง่ายง่ายๆตามสไตล์ขวข่อยเองนี่แหละเนาะหลังจากนั้นก็จะเอาไปปัน่นเด้อนี่ก็จะใส่แป้งถอดกอบของขว้หลายลงไปในเพื่อบ่ใหัน ก้อนเนื้อของขวยมันติดจานหรือว่ามันเหนียวอะนะเขาก็จะปั่นไปเรื่อยๆแหละปั่นปั่นมมุนๆไปเรื่อยๆจนกระทั่งเหลวละ้วหลังจากนั้นเขาจะเอาไปทอดเขาก็จะไปสังเกตเบื้องอะไรพี่น้องว่ามันได้มันสุกกระบอผู้ใดมากกอบแห้งก็เอาแห้งผู้ใดบ่มากกอบแมาก็เอาขึ้นไหวนะนี่ก็คืออุปกรณ์การเตรียมใส่ของขวอยเครื่องปรุงของขวอยอะี่จะเอาเขามันยองหรือว่ามาขันเนาะ มาบีให้มันแตกออกจากกันก็จะใส่ลงไปพักหอมปอมพักบัวหัวที่ข่อยซอยไว้แล้วก็สมงวเด้อนี่ข่อยเหตุสมงวไว้แล้วก็คือนี่ก็คือนังนังหมูนะพี่น้องข่อยต้มสุกแล้วแล้วข่อยก็เอามาตัดแล้วข่อยก็มาใสาใส่มาย่ำใส่น้ำกันกับเขากรซัํานี่แหละข่อยก็จะบดได้ปรุงยังมีแต่ข่อยเอามาย่ำหรือว่ามาผสมใส่แล้วพี่น้องก็เปทน้นพบกันวิดีโอหนาเด้อพี่น้องเอ้ยบายบายทุกคน